ครับพี่น้องครับ ต่อคลิปที่ 2 ครับ กินปิ้งปลาใส่เบ็ดกบนอนนานะครับ นี่คลิปที่ 2 ต่อเนื่องครับ ตอนนี้กำลังปิ้งปลาครับพี่น้อง ว่างหันสละเตรียมลงหนอง ว่างหันเพิ่นลงเอาแหทำค่ำแล้วนะครับ พอล่าคั่วปลามาเรียบร้อยนะครับ นี่เชฟใหม่กำลัง
หมัก หมัก หมัก
หมักปลาครับพี่น้อง พอกันกินกันอยู่ดอกเนาะ อยู่ในหีบ
นี่ครับ ยุงหลายเนาะ
ใส่ตะไคร้ครับ ตะไคร้หลายบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ
ใส่หลายหอมหลาย
ปิ้งปลานอนนา ใส่เบ็ดกบนะครับ เบิ่งเด้อแต้มเด้อ ให้มันใหม่เท่านะครับ บรรยากาศเถียงนาน้อย จารย์หลอยนะครับ แล้วสุเรศสิเอาติ๊บข้าวมานำก้นว่าซั่นว่า บรรยากาศผู้บ่าวไทบ้าน บักสะจวดพร้อม ใส่หลายได้เด้อ เกลือเข้มเลย พอดีละ
ระวังเด้
เอ้ย เย้ย แจ๋ว
มันจะเอ็ม
ไปแจ๋วแจ๋ว ไป เอาไปสลัดเตรียมก้นปิ้ง
เออ หัว ปักมือครับ
ปิ้งปลา ปิ้งปลา พี่น้อง กินข้าว ปิ้งปลาแล้ว สิพาไปยามเบ็ดกบ พะล่าไปใส่เบ็ดกบไว้แล้วนะครับ ประมาณ 20 หลังนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย 20 หลังนี่ล่ะ แน่ ปิ้งปลา ปิ้งปลา นาจารย์หลอยครับพี่น้องครับ มา มา เอาบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนานำกันพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีครับ
สุดยอด เจ้า
สลัวสลัว
ใส่ไปไกลบ่ในเบ็ด
โอ้ ลงหนองไตบ่
เออ เดี๋ยวสิพาไปยาม <laughs> คอยเอาโคมมานำเด้อนี่ เออ
เอา จื่อได้บ่ ได้ดอก
ว้าย จื่อได้เด้ เบ็ด 20 หลัง มันยามผู้เฒ่ามาเกี่ยวเข่าขอขาเพิ่นเด้
หมุนไปทางปลาเขา
บรรยากาศ กีตะเวนค่อยตกดินแล้วครับพี่น้อง ผลเนี่ยตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว อ้าว เดี๋ยวกินปิ้งปลาจักหน่อยพี่น้องแล้วกะสิไปยามเบ็ดกบครับมื้อนี้
ยุ่งยองเลย กลางทุ่งกลางท่า
กลางทุ่งกลางท่า ปิ้งปลาเหลืองอยู่ห้อย เอ้ย คักหลาย คักหลาย นะ
แซ่บนำกันครับแซ่บนำกันครับ
แฟนคลับ แฟนคลับ FC เพิ่นเรียกร้องมาหลายก็เลยออกมาเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ่งนะครับพี่น้อง กินข้าวปลานอนนานะครับ ใส่เบ็ดกบ เพิ่นว่าอาจารย์หลอยก็มาเฮ็ดให้นะครับ ตามคำเรียกร้องแฟนคลับ FC นะครับ
ที่ดูๆ เด้อแต่
เมื่อวานเมื่อก่อนอาจารย์หลอยเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่นะครับ พี่น้องบ่ นี่ พี่น้องจื่อโปรไฟล์อาจารย์หลอยบ่ได้ กลับไปใส่โปรไฟล์เก่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา ขออนุญาตครับ กลับไปใส่สีฟ้าคือเก่าดอกนะครับ แฟนคลับ FC เฮาบ่เห็นนะครับ ลางคนครับบ่ชินตาก็เลยกลับไปใส่ตัวเก่า แล้วกินปิ้งปลาแล้วไปยามเบ็ดครับพี่น้องครับ เอา ขออนุญาตปิ้งปลาซะเกิน เอาละครับพี่น้องครับ สุกแล้วครับ สุกแล้ว ปาดโธ่ แกงเห็ดปวกกะมา นี่ เอาบรรษากินก่อนหมู่เลยเจ้า ผู้เจ้าใส่แรงงาน อ้าว จารย์หลอยกะมาตัวนี้ ปาดโธ่ ว่าโตสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ยตายตายตายจัด
สวัสดีครับหน่อย
ครับโอ้โหไหวครับเพื่อน ป๋องโฟร์ไฟครับมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม ปลาหล่อที่สุดใน
สุดยอดสุดยอด
บ้านน้องคุณครับผม
ไส้สวดไส้สวด โอ้ยจัดลอยเอาปลาแล้วเอา กินปิ้งปลาน้ำกันหลายๆคนมันเสียพี่น้องครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
ปลากำลังพอดี
นะครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาพอดีกินเนาะ ปองโฟร์ไฟนะครับ
เลี้ยงเองลูกพี่เลี้ยงเองลูกพี่นะ
แม่นครับเลี้ยงเองครับผม เลี้ยงเองกินเองพร้อมเอากินกินกินทีมงานเฮากินข้าวกินน้ำกัน
เนื้อปลากระหวาน
มาหลอกก่อนกระซ้ำ
ใส่ละสุเลมาแล้วบ่มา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  เชฟไม่กำลังปิ้งอีก
เออใส่อีกที่มันสูงอยู่ไหม
เดี๋ยวกินข้าวแล้วจะเข้าสิไปยามเบ็ดกบกับบันซ่าครับพี่น้องครับบันซ่าใส่เบ็ดกบไปแล้วบาดนี้เฮา
ปวดข้างแล้วป่านนี้
มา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  คำจักน้อยให้กบกินเบ็ดก็นอนบันซ่าเฮาจังไปเนาะ นี่กินข้าวก่อนว่าแต่บันซ่าหิวข้าวเฮียง เอา
จะปากกบมันจะได้ยิน
กินกันหลายๆคนมันจังแซ่บ
ปวดข้างแล้วป่านนี้
กินแบบทงไห้ทงหน้าพี่น้องเอ้ยได้หดแกงเห็ดปวก แกงเห็ดปวกแต้มมามาบ่แต้ม
ครับ
แก้วแก้วแก้วเอา บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ๋ย
ที่เฮ็ดบวกแล้วก่อน
มามาพละคำสองคำ
เจ้าน่ะเอาดอก
ตอดเอากันตอดเอากัน
มันเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันอยู่ตรงไห้ตรงหน้าพี่น้องเอ๋ย กินข้าวแล้วสิพาไปยามเบ็ดกรบ
จับ
ต่อเข้ามาต่อเข้ามา
ปิ้งปลานิ่นครับเลี้ยงเองกินเองพี่น้องครับ
เอาไปตั้งไหน
เราไม่ใช่ธุรกิจเรากินกันแบบ
เลี้ยงเองกินเองนักเลงพอ
เรากินแบบไทยบ้านนะครับผมเนาะ เลี้ยงไว้ก็
มายำแซ่บๆน้ำหน่อยมากที่เขา
ให้พี่น้องบ้านเฮานี่แหละบ่ได้กินได้ยากันพี่น้องนะครับ บ่เน้นขายครับเน้นกินเน้นปันพี่น้อง นะครับ แคลเซียม แซ่บบ่จานเลย
เราไป
แซ่บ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 บ่ครับครับครับ
บอกเลยที่ไหน
ปากกึ่งวะ
ต้องขอประทานอภัยพี่น้องครับจานลอยเป็นสิบ่คือคนปกติครับ
มีเห็ดปวกเนาะแสดงว่าใส่เห็ดปวกเนี่ยลูกพี่
เห็ดปวกแต้มบักแต้มไปเก็บมา
นี่เห็ดปวกของแท้นะครับผมนี่โลละหลายแพงนะครับหลายบาทนะครับผม
เห็ดปวกของแท้ครับ ครับ ของแท้ครับของปลอมสิเป็นอย่างครับเป็นปกติเป็น
หากินยากครับผม
แกงซะหน่อยไม่สมพร้อม
เนาะโอ้ครับ
นี่ยายแปรเราแกงแน่นอนเลย
แน่นอนนะ
มาพี่น้องกินข้าวจะค่ำนะครับ กลางทุ่งกลางท่าพี่น้องเอ้ย
จำแห้งจังบาทกับพ่อแก้ว
เอาจำจำสุเลยจำดึกเข้าไป
เล่นไม่เป็น
ไม่ละบ่
ไม่แล้วไม่แล้ว
อู้เอาไม่หอดไปแห้ง
เอออันบ่ทันเดี๋ยวใส่ไฟอีกก่อน
โอ้ ปิ้งใส่ปลาแห้งคอยจะกินปลาแห้งเวลาหลายกว่าปลาสดเด้อ ปลาแห้งผู้ใดเอามา
ห่วย ว่างยาวไหม
สุเรศเดียวมา จัดไป กินใจแล้วกินให้มันแล้วแรงกินแล้วไปนอนเฝ้าคุ้ยเจ้า เสียคุ้ยด้วยเนี่ย คุ้ยหลายคุ้ยหลายตัว3-4 ตัวเป็นคุ้ยเล่าจันลอยนะครับ
คนโสดพร้อมได้นี่
คนโสดพร้อม
เออ
โทษ
ใครสนใจติดต่อมา
โสดโสด โสดบ่พ่อโสดพร้อม
สน
บ่เส้น <laughs> อ่ะขออนุญาตกินข้าวแล้วสิพยายามเบ็ดกับบันซ่าครับพี่น้องครับบัดนี้เอา มาพี่น้องมาจวดจวดปิ้งปลาน้ำกันครับ อ้าวกินข้าวแล้วไปก็เด้อพยายามเบ็ดก็เด้อบัดนี้เด้อเพราะก็นั่งถ่ายอยู่เถียงนี่ละ
บ่มีหมอแฟตไปนำบ่ได้แล้วบ่
ใส่ละปะล่ะเดี๋ยวไต่ไฟก่อน ไปแล้วบ่ถ่ายนะ ไปพี่น้องได้เวลาแล้วครับบัดนี้สิพยายามเบ็ดแล้วครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อเต้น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 เฮา พยายามเบ็ดกับพลาครับบัดนี้ มาก็ต้องก็ถือให้ เจ้าเป็นคนใส่เจ้าต้องจื้อได้อยู่แล้วว่าเจ้าใส่ไปใส่เนี่ย
เจ้าสิจื้อบ่จื้อเลย โลก
นี่ให้เลย นะครับหลังจากพักกินข้าวปิ้งปลากันเรียบร้อยนะครับกินข้าวกินน้ำแล้วลงมายามเบ็ดครับพี่น้องบัดนี้
จื้อบ่จื้อ หกพะโล
ใส่ทั้งเบิดจักหลังบุล่ะ
เศร้านะ
โอ้ลุยปลาเขากันเลยตัวนี้ บ่เอาแนวไม้ไว้เนาะ
โอ้ย เม็ดสี่เลย
จื้ออะไรอยู่
เนาะมันขาดมายาม
เออเอาหือกันมา
ตอดอยู่เด้
กบเด็กหน่อยมาใส่ มันเอาไปกินเบิดเลยติเด็กหน่อยนะ มาขอถือให้ เอามา
หาไปโห
ให้นี่ใส่เจ้าหลังให้นี่ มาพี่น้องมายามเบ็ดน้ำกันครับผม
หลังนี่แหละ
ยามเบ็ดน้ำกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวคอยเลี้ยงไปที่ละฟองก่อน
เจอเอาเด้อบัดยามผู้เฒ่ามาเกี่ยวเขาขอขาผู้เฒ่าบ่เป็นท่าได้เว้ย
ยันบ่จื้อ
จะไปพาโรงพยาบาลหมดเด้ ลุยปลาเขาครับพี่น้องครับ มันบ่ทันได้คำแห้งบ่ กบหน่อยก็เตรียมโตะๆเตี้ยๆอยู่ตัวละ มา น้ำก็เอาอีหยังนั่นงูตัวนั้นว้าย
เส
นั่นดิ
ปัดเถอะ
งูตัวนั้นเอ้ย
มันจอบตากบตัวนี้
เอ้ยมันสิมาอย่าไปเฮ็ดมันอย่าไปเฮ็ดมัน เฮ็ดมันหยังเดี๋ยวนี้ <laughs> งูกินปลา
เออหมา
นั่นเอา
บ่บัด
โอ้เต้นเขายองเขายองเลยบาทนี่ซะล่ะ มาตรงนี้ เดี๋ยวจะไป
หมามาตัวแรกก็จะสิตึงๆแน่เนาะ
โอ้เจ้าลืมเลยเนี่ย แก้ว
กบ
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว โอ้ยกบหน่อยว่าท่านใหญ่วันไหน เอาลง โอ้อย่าว่าบ่หน่อยเด้อเสียหน่อย
เอาไปปลดอยู่ผุนเป็นหยังปลดอยู่ฝั่งเป็นหยัง
เอาใส่นี่ละบ่ยังดอกบ่ยังดอกเอาลงในนี้ก่อน ได้แล้วพี่น้องตัวนึงแล้วครับผม แก้ว
กำดีๆ
เย้ยมาขอกำไปนี่ มาไผบ้านหน้าจานลอยบ่มีกบ เอ๊ะ
คนอยู่พอดี
ใส่ที่เด้อโอ้ยเกือบมันงูมากินกวนตัวนี้เนาะเกือบตัวเนี่ย
น้ำบ่มีเว้ยถ้าบ่ใส่ที่ก็บ่ได้
น้ำตัวนี่ ใส่อีกฟังคนไปเอาไปขึ้นไป เดี๋ยวนำคนไป มาพี่น้องมา
นี่น้ำก็ได้
เอ้ยอึบอึบ ยามเบ็ดยามเบ็ดพี่น้องหมานแล้วได้ตัวนึงแล้วครับผม โว้แก้วแก้วแก้ว น่าจะลอยมีกบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ฟังเด้อบ่แน่ใจ
ลงไปเบิ่งดู นั่นเด้ แนมไปก็เห็นตัวคันเบ็ด เป็นไดคันนี่
ตัวนี้แม่ง ตัวน้อยแล้วบ่ตี
อ้าว <laughs> หามก็ได้เสยด่า มา มา มา
บ่ตีงเลยแม่
เอามาเบิ่งก่อน อย่ามาปลดมาพี่น้องเบิ่งก่อน เอาจนบ่ตีง
ซ้ำกันก็
โอ้ย กบน้อยซ้ำบ่มือนึงแหม
มันจะบ่ตีงไหม
โอ้ย ตายตาย เฉพาะคันเบ็ดคือบ่ตีงซะดอกว่า เอามา สองแล้วพี่น้อง สองแล้ว ตัวนี้หน่อยๆ นึงครับ ซ้ำเขียดโม่นี่เว้ย สะพอนบ่ตีงแหม โอ้ เสียงเขียดจะหน้าห้องแอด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 อยู่นี่ บรรยากาศเรไร ใส่ที่กันเถอะวะ
มันหนองเดียวเว้ย เกี่ยวแล้วมันก็เป็นหนองใหญ่
จื่อได้บ่นี่
บ่แน่ใจ
เด้อ โอ้ แก้วแก้ว สองแล้วพี่น้อง สองแล้ว แม่ง ป่นซะหน่อไม้ส้มมื้ออื่น ต้มหน่อไม้ส้มป่นเอา เออ เม็ดบ่ตัวนี้ เออ เอามา ธรรมชาติล้วนๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ
อันนั้นมันน้ำบ่ค่อยมี ฝนบ่ค่อยตก
เสียงหลีดเลไล ทางอื่นเขาตกบึ้มๆ ทางเฮาบ่ตก เงือดไหล
ตกอยู่ก็บ่มีน้ำเด้ เป็นจังได๋ล่ะ บอกบ่ถือกัน
โอ้ย แม่เกือบล้มหลุม ใส่เบ็ดกบหนองไฮ่นา หนองที่มีน้ำพี่น้องครับ มันจังสิ อันนี้ จังสิมีกบนะครับ ผักกะแยงกำลังสิงามพี่น้องเอ้ย ใส่อยู่รออ้อมแอ้มเถียงนี่ล่ะพี่น้อง
มันยังอยู่หลังหนึ่งอยู่ จักสิเสียใด
ห่วย จื่อดีๆ ได้ ของขาผู้เฒ่าได้ยามเพิ่นมาเกี่ยวข้าวนั่น อันตรายได้ จื่อดีๆ ได้เฒ่าเอ้ย หาเบิ่ง หาเบิ่งดีๆ
น้ำฟูจุนี่เว้ย
เฮาต้องเอาหยังหมายไว้ มันจังสิจื่อได้หยังวะ กระดาษขาวๆ หรือว่าถุงพลาสติกมัดคั่นมันไว้ ข้อยก็ลืมบอกเจ้าแต่ทีแรกเนาะ <coughs> นั่นละ นำน้ำไป เทื่อเห็น นำหาเบ็ดบ่เห็นแล้วครับ บาดนี้ เอ้า หลงเบ็ดเลย
บ่บัดบ่ได้เกี่ยวเขาผู้ใดเลยเว้ย
หลงเบ็ดเจ้าของละบาดนี่ ผู้ใส่เองหลงเองบาดนี้
มันหกเว้ย เบ็ดมันเป็นลังน้อยๆ นะ เดี๋ยวเด้อ หย่อนกัน จะห้อยมานี่เด้อ
โอ้ ซุ่มอยู่เถียงกัน นั่งเป๊กกันเนาะ ซุ่มอยู่เถียงนี่เนาะ แม่นบ่ มันจะใส่ไปทางหน้าไปจะหลงเลยติ
บ่ทันใส่มานี่หลังนึงอยู่
เด้อ เอาเบิ่งเบิ่งซะก่อนซั่นน่ะ เห็นบ่
ขากลับมา
เด้อ เอากลับมาจังไปเบิ่ง ไปเบิ่งหนองไตก่อนซั่น ใส่ทางใดอีกบัดนี้
ปูนหนองน้ำ อันนั้นก็ตีมึงได้ <laughs> บ่ตีบ่ได้ มันบ่มีน้ำ
ไปเบิ่งพี่น้องครับ เห็นหนวดงูครับ ได้ทั้งกบ งูนี่ขอลาและงูนี่ขอย่าน
ไปเสียไปปีกเนี่ย
แต่ทีมงานไปกู้ภัยไปจับงูข่อยก็ยัง ให้เขาจับ
ไปปีกน้ำบ่มีฝนตกมาบ้านมันซื่อแต่ว่าบ่มีน้ำ
เขากำลังงามพี่น้องครับเนี่ยเขาเขียวงามขนาดเลย นะครับ ให้นี่อันนี้จะเป็นหน้าเพื่อนแล้วครับ หน้าป้าหน้าลุงต่อกับหน้าจานร้อยนะพี่น้องนะครับ ลงมาไกลเถียงแน่ครับให้นี่
ใส่กับบ่หลายหลังไปได้ดอก
ไปตามไปเบิ้งตามไปเบิ้งพี่น้อง
น่า
เอ้าน้องน้ำตัวนี้ น้องน้ำเด้อจ้ะเอ้านั่นเด้นั่นแม่นบ่นั่นแม่น่ะข้างเขาไป
นั่นแหละ ไปจีบๆเลยได้บ่มีหม่องสิใส่
แม่มันใส่อยู่ริมหนองเหรอ เอ้า
แต่ฟังผลใส่บ่ได้ใส่ได้สุดยอด
เอาหลังนี่ เอาหลังนี่ขี้กระเดือนร้อน เอาไปเบิ่งตัวนี้ก่อน นั่น
เดี๋ยว
โอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เมีย ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องซ้ำนี่พอดีปุ่มปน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  เอาข่อยว่างถุงเตียนดอกซะเนาะ นี่ครับพี่น้องครับว้ายขาสี่ปางงางบ่ เอามาหาเบ็ดมา เอามาขึ้นมาพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับ หัวเขียวลืมๆครับพี่น้องนี่คือกบหน้าของแท้ครับ โอ้ยจอยเนาะกบบ่มีแนวกินเนี่ย เป็นจอยๆยังไงบุ
มันใหญ่ตัวนี้
ใหญ่หรอบ่
แต่ใส่มาเนี่ยบ่ทันพอตัวใหญ่อยู่ นี่ละเบิดมาก็ซ้ำโปรตีนฝ่ามือช่วงนี้
โอ้
ปีนี้ฝนบ่ดีแต่ที่แรก
โอ้ยหัวเขียวเหงาๆเลยเบิ่งหัวมันดูคืองามแต่หัวมันนะโอ้
เอ้า
เอามากินเลิกแต่เอา ภาพสามแล้วพี่น้อง
พอดีปนอยู่บ่จ้าเนาะ
โอ้ยพอดีปนพอดีปน นี่ มันเด้อมานี่
มันบ่คือปีกายปานใดปีกายมันฝนมันส่ง
ไปย่างจากหลังนี่ ไปย่างก่อน
ประมาณ4 หลัง
พอ จักน้ำเจ้าแล้วเจ้าใส่ไปใส่
ก็บ่สองเก่าใส่เลยเด้มันน่ะทา
ใส่ริมหนองนี่ล่ะ
มันซีรีส์กัน
โอ้หลังนี่เมียดบ่มาสั่น ขี้กระเดือนร้อนโอ้บ่ร้อนไว้ยังอยู่
ขาดมายามยามเช้า
เก็บรถ
เสร็จก่อน
เมื่อเช้าที่เขามีเบียกมีงานเฮ็ดแนวอื่น สามโตแล้วพี่น้องเอ๋ย
สมัยมันติดเต็นหัวแรงกับไอ้คอนสิแจ้ง
แม่นแล้วกบมันสิออกกินยามนั่น ก่อนที่เจอเอ้ายัง
เอ้า โอ้ยฟังเพิ่นดิบ่เขียนหมู่
เด้อ โอ้
บ่เป็นเขียนหมู่
ยว่ามันเขียดอีโม่โอ้ยโตกบพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอามา
เอาแต่เด็ดหาง
อ่อนตอนเลยครับสี่แล้วแก้ว มันพี่น้องเอ้ย
โอเคหลุดคือกันแล้วเว้ย
โอ้ยซ้ำปูมือนี่วันนี้ไหม โตกบไหม
มันก็ซ้ำนี่แล้วกูมือนี่ มันอันนะ
เอามาใส่เลย
หลุดเด้พี่
บรดออก พอถือไปอยู่ หูดปากไว้ โอ้ย ตายแม่งใหม่เขาตา แม่งยังเขาตาเขาโดนมันนี่เนาะ มา หลังนี่ มิตรี
แต่เก่าช่วงนี้มันก็ลงหนองแล้วมันสิมันเนี่ย
ขี่ไก่เดือนขี่ไก่เดือน น้องกับพ่อใหญ่พี่น้องครับน้องซ้ำนี่น้องครับเนี่ย
ธรรมดาก็แจ๊ผุนแหล้ว
เป็นน้องหวยน้องหยังครับพี่น้อง มา โอเค
เป็นในปลาคูเลยเด้ ตัวหลังโกง
ไป แม่นบอกว่าแม่นเอาอีกที ห้อยกบมันอยู่ในหนองสิเดี๋ยวนี้
หลังมันโกงนะ
หลังมันโกง
แต่บ่ทันเห็นโต
ใส่แม่นอยู่บ่ ปลาวะจ๊ะ ปลากินวะจ๊ะเอาขึ้นมากันนะเฮ้ยคือเกี่ยวจังซั่น
แล้วเสื้อปลากิน
โอ้ยปลากินเกี่ยวหลังกองเลย เสร็จขอรอเอาหยังหลุดแล้วละสร้างเพิ่น เพิ่นบ่อยู่บ่หมาน ปลากินแล้ว
หลังสุดท้ายครับบัดนี้
เพิ่นอะไรติ
เบิดแล้ว
สุดแหละ โอ้ยปลากินแล้วกันว่า
มีหมองไปเด้ แต่ว่าปุปลากินจีนจังหน่อยแล้วมันหนองบ่หลาย
โอ้ยได้สี่ตัวพี่น้องครับ1 2 3 4 4ตัวหรือห้าตัวสี่ตัวเนาะ
สี่ตัว
อ้าวพอได้ต้มป่นพี่น้องเอ้ย เบิดอะไรแม่นบ่นี่
เบิดเบิดเบิดเลย
โอเคสันนะหมานเติบอยู่พี่น้องครับเบ็ดเศร้าหลัง ได้กบสี่ตัวพี่น้องนะครับ
แต่กบมีแต่กบหลอด <laughs> แต่มัน
<laughs> กบหน่อยอ้าวโอเค เสียดซับเรียบร้อยครับคลิปนี้หมาน กบได้อยู่สี่ตัวอยู่พี่น้องครับผมอ้าวคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับแฟนคลับ FC ที่บอกให้จารย์หลอยมา ใส่เบ็ดกบนะครับเมื่อนี้มาครับพลากับทีมงานเซฟใหม่
สิว่าบ่หมานกับบ่แม่นว่าหมานกับบ่แม่น
บ่หมานดอกซ้ำนี่ถือว่ากับพ่อได้ปน
พอได้ป่น
โอเคพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ครับไปแล้วพี่น้องไปแล้วจวดจวดขอบคุณติดตามด้วยเก่าเด้อติดตามคือเก่าคือเดิมกับหลอยผ้าเลาะผ้ากินผ้าเที่ยวมื้อนี้ผ้ามาใส่เบ็ดกบนะครับพี่น้องครับ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องกลับขึ้นเถียงก่อนบัดนี่ ขอบคุณหลายๆครับ